พบกับช่องน้องโก้ลำเพลิน Official ค่ะ บรรยากาศดีแฮง โกไปกวาดขยะอยู่พูน
ไม่ได้กินง่ายดอก
เป็นหยัง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หาเก็บเต็นท์ก่อน โอ้ยไม่อ้วน <laughs>
เดี๋ยวขอเก็บก่อนแม่มาใหม่
ในการหลังเตยลาหาแนวกิน อุ้ยเสือแม่ จักสีเลย <laughs> กระเป๋าแม่ กระเป๋าหลุย <laughs> เออ เจ้าของยืนซื้อปีหมูอยู่พูดพี่น้องเอ้ย นี่จะเต้น สนามมียังกินบ่ อยู่ไหน เออ ชาแนล โอเค มีหอชาแนลผุนเนาะ โอ้เอาไว้อยู่พุ่น อันนี้ก็จะเป็นให้เอาขึ้นไปไว้ สองชุดเนี่ยเออ ทำบนตั้งกล่องก่อนพี่น้อง นี่
นึกว่าปีใหม่ สวัสดีครับกลับไปกวดขยะมากพี่น้อง อยู่กับช่องโก้พงศกรลำเพลิน Official เป็นช่องที่ไม่ได้มีคนเดียว แต่ว่ามีสองคน เดี๋ยวเก็บ
บอก
ช่องก็ไปไป
โอ้นี่รถบักละ คนละแล้ว
กลับแล้ว
ฝากไปเสร็จดิ
บ๊ายบาย
ยังไงบายอยู่ในรถพุ่น อุ้ย
อะไร
<laughs> เพราะว่ามีคนตั้งขายแผงโทรศัพท์ดิ
ของพี่แอนทำไม
อันบ่แม่นแผงเสื้อผ้า
ทำไมขนทำไม
<laughs> เอา หัวควันพี่แอนบัดนี้นะ
ตาทำไมอ่ะ
<laughs> อะไรเริ่มหายไปครึ่งหนึ่งไง
ทำไมอะไรเนอร์หาย
เอาก็ถอดขนตาออกไง
<laughs> มันติดไปกับอายไลเนอร์เนี่ย
ถอดขนตาเก็บไงเก็บขนตาทุกวันขนตานี่ใช้มายี่สิบปีแล้วตั้งแต่เป็นแดนเซอร์มาไม่เคยเปลี่ยนเลย แล้วตาก็จะเริ่มจะบอดแล้ว
<laughs>
พี่แอน ตกพื้นกับคงละลายไปกับพื้นเลย
ไม่ละลายค่ะพื้นแตกเพราะมัน
โอเค
มันเหวี่ยงไปด้วยอะไรเนอร์หมดแล้ว
มันหนา
โอเคพี่น้อง เศร้ามากกับที
คลิปคลิปกลางก็ยังไม่ได้ลงแม่นบ่
แมน เพราะว่าเน็ตช้า
เดี๋ยวจึงลงพร้อมกัน
แล้วก็
คลิปกลางกับคลิปเก็บ
เดี๋ยวลงมือนี่ล่ะ
ถอดปลั๊กให้แน่นะเออ
อ่า ก็เศร้ามากกับสิเว้าม่วนโซโฮเซลกันพี่น้องแดนเซอร์เว้าตามภาษาแดนเซอร์เฮา
แต่ว่าดังบ่ได้เนาะ
แต่ว่าเว้าก็ยังเว้าเสียงดังบ่ได้เพราะว่า
คนนั้น
เออ
มีคนพักผ่อนนำแน่
อืมมีคนพักผ่อนแม่สุภาพแล้วพักผ่อน
อืม แม่แม่สุภาพเพิ่นพักผ่อนนำแน่
ผู้ใดล่ะ
ไม่นักอย่างนี้นะของกิน
<laughs> เอาแม่สันเมื่อกี้นี่ของอัน
จับ จับกลางเซตรักนะฮะ
กูนักของกินตอนนี้
<laughs>
โอ
ทั้งในถุงเหลืองทั้ง้ในกระติกกูนี่ไม่ต้องของกิน
ยมึงนะครู
เออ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 
ไปถอดปลั๊กไฟกัน เนี่ยเขาจะได้ย่างพาเขาจะไปดิ บ่ดอก อุ๊ย
เป็นเด็กเราหรือเปล่า
โอ้ยูทูบเบอร์แหม ขนาดเก็บสายไฟอยู่กันยังถ่ายคลิป
เออขอให้สุกๆมันๆเด้อ
โอ้กักกัก
เสียงน้ำเสียงนะ
สวย
ย่องดีย่องดีครับ
เอา ไปใส่มื้อนี้น่ะเอ้า แน่ๆๆๆๆเฮ็ดจู ก็จะหัวควันอยู่ขนาดเก็บสายไฟก็ยังถือกล่องอยู่ว่าซั่น ถอดเลยเด้อเจ้าของไผถอดเอาเองอีกเด้ <laughs> เพื่อถอดปลั๊กไฟเขาเจ้าแล้ว
ฮะ
ถอดปลั๊กไฟเขาเจ้า
ปลั๊กไฟไผ
ปลั๊กไฟไปจีนแล้วยายละล่ะเจ้าก็ถอดออกถอดออกให้เจ้าเลย
ต่อปลั๊กไฟเขาเจ้าบ่
บ่ปลั๊กไฟเพิ่นมันนั่น มันอยู่ในหั้น รถเบียดอยู่ก็เลยถอดออก โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับ
แต่ละที่หรอบ่ โอเค พี่น้องก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนเด้อเดี๋ยวขอไปอนุญาตไปเก็บเต็นท์วันนี้เล่นที่โคราชตลาด อะไรนะ
อยู่จอหอ
จอหอเหรอ
ตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
โอเค อำเภอเมือง
ผู้ใดกะผู้ใดอยู่ใกล้กา
ฝากน้ำเด้อพี่น้อง มาชมมาดูกันเลย ขึ้นก็เต็มที่คือเก่า
เลิกตีสาม
เลิกตีสาม
อยู่หันบ่สอดแจ้งครับพี่น้องโอเคครับ
แม่นเพราะว่ามันเริ่ม on tour แล้วเนาะ
กะฟะ
วันถึงวันที่สี่วันที่สองนี่เล่นอยู่ที่บางพลีตลาดสมาพรใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ วันที่สามนี่เล่นอยู่จตุจักร วันที่
ตลาดนัดสวนรถไฟจตุจักร่
ใช
ส่วนวันที่สี่เล่นอยู่ อำเภอสูงเนินอยู่โคราชคือเก่าครับแต่มาโคราช
ที่ไหนอะ สูงเนินโคราช แล้วก็กลับมาทั่วอีสานเหมือนเก่าเหมือนเดิม
ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจแล้วก็
แม่นค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่ๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องโกลำเพลิน Official แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตีให้โกสองคนกำลังใจในการกางเต็นท์ ถามว่าคือโกเป็นคนลงคลิปช้าเพราะหยังเพราะว่า ด้วยความที่ตอนนี้เน็ตเน็ตมันลด speed เนาะ มันเลยก็เลยแบบว่าเฮ็ดให้ทุกอย่างช้าลงคลิปช้าไปเบิดเลย
แต่ก็พยายามลงให้พี่น้องเบิ่ง
แม่นพยายามลงถถามว่าลงบ่ก็ลงเดะ แต่ ท่าท่าแบบท่าเพราะว่า เน็ตนั่นมากเลยเน็ตมันช้าเนาะ โอเคพี่น้อง โกพงศกรลำเพลิน Official ก็ขอฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนเด้อ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย